ลองนึกภาพกันหน่อยสิครับ ข่าวดีที่ดูเหมือนจะกลบคลุมความตึงเครียดระหว่างสองยักษ์ใหญ่โลกอย่างสหรัฐและจีนมันอาจไม่ใช่จุดพลิกสถานการณ์ที่หลายคนเฝ้าคาดหวัง แต่กลับเป็นเพียงการหยุดชะงักชั่วคราวที่ซ่อนความขัดแย้งลึกซึ้งเอาไว้ ดร.อมรเทพจวลาผู้บริหารสำนักวิจัยของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยได้นำเสนอวิเคราะห์ที่น่าสนใจผ่านโพสต์ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แชร์ สแลช พี สแลช หนึ่งเจ็ดสี่เก้า สามห้า สแลชเรื่องดีล่าสุดระหว่างสหรัฐและจีนแบบเจาะลึกเขาเตือนเราว่าการตื่นเต้นหรือดีใจอาจเป็นกับดักและเราควรเตรียมใจรับมือกับความผันผวน ที่อาจตามมาอย่างเต็มที่แทนที่จะมองแต่ด้านบวกเพียงฝ่ายเดียว แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดมาดูกันก่อนว่าทำไมดร.อมรเทพถึงเห็นว่าเราต้องใช้วิธี อ่านเกม ให้ละเอียดเพราะข้อตกลงรอบล่าสุดในงาน APEC สองพันยี่สิบห้า ดูน่าดีใจแต่จริงๆแล้วอาจเป็นเพียง เปลือกนอก ที่ปกปิด แกนในที่ร้อนแรงอยู่แตกต่างจากข้อตกลงเฟสแรกในปี สองพันยี่สิบ ที่มีรายละเอียดที่จับต้องได้มากกว่า และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เริ่มจากจุดแรก การเปรียบเทียบระหว่างข้อตกลงเฟสแรก ปี สองพันยี่สิบ กับดีใน APEC สองพันยี่สิบห้า รอบล่าสุด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองคิดถึงเฟสแรกเหมือนกับการสร้างบ้านที่มีโครงสร้างและรายละเอียดที่ชัดเจนเช่นการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี การห้ามบังคับถ่ายทอดเทคโนโลยีและคำมั่นสัญญาจากจีนที่จะเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐถึง สองร้อย พันล้านดอลลาร์ภายใน สอง ปี โดยเน้นสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นเกษตรกรรมและพลังงานแม้ว่าจีนอาจไม่บรรลุเป้าหมายเต็มจำนวนแต่ตลาดก็ได้รับกรอบการเจรจาระยะยาวที่มั่นคงทำให้ผู้ลงทุนมองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้ชัดขึ้น ในทางกลับกันดีใน APEC สองพันยี่สิบห้า ดูอ่อนแอและเป็นเพียงการผ่อนปรนภาษีชั่วคราวสำหรับสินค้าบางรายไม่มีตัวเลขเป้าหมายที่แน่นอนและไม่มีระบบติดตามหรือบังคับใช้ enforcement ที่เข้มแข็งเป็นเหมือนการตกลงกันแบบผิวเผินไม่ใช่การปรับโครงสร้างที่แท้จริงนี่ทำให้เรามีเพียงความโล่งใจชั่วขณะหรือการหยุดยิงชั่วคราว truce ในสงครามการค้าแต่ไม่ได้แก้ปัญหาเชิงลึก และนี่คือจุดที่ดร.อมรเทพชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนสิ่งที่ไม่ได้พูดกันในห้องประชุมหรือประเด็นสำคัญที่ถูกหลีกเลี่ยงไปดีนี้ไม่ได้แตะต้องหัวใจของความขัดแย้งเลยเช่นสงครามเซมิคอนดักเตอร์ชิปร่วมสมัยการห้ามใช้เทคโนโลยีของบริษัทจีนอย่างหัวเว่ยและทิกทอกความปลอดภัยของข้อมูลและการแย่งชิงห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain ที่กำลังร้อนแรงนั่นหมายความว่าสงครามเทคโนโลยี Tech War ยังคงเป็นแกนหลักและจะยังดูเดือดต่อไปข้อตกลงการค้าครั้งนี้จึงเป็นแค่การเจรจาภายนอกขณะที่แกนในของความขัดแย้งยังคงแข็ง กร้าวอยู่ แต่เอาเถอะสิ่งที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคือเกมการเมืองภายในที่ทั้งสองฝ่ายใช้เพื่อซื้อเวลาสำหรับปัญหาเร่งด่วนของตัวเองทำไมดีลถึงออกมาอ่อนโยนมากขนาดนี้เพราะสหรัฐต้องการข่าวดีชั่วคราวเพื่อควบคุมเงินเฟ้อจากการลดภาษีสินค้าบางอย่างหรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่ากำลังควบคุมสถานการณ์ก่อนเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญทางการเมืองภายในประเทศเช่นการเลือกตั้ง ส่วนฝั่งจีนเองก็มีภารกิจหลักคือการ ซื้อเวลา และเรียกความเชื่อมั่นกลับมาในช่วงที่เผชิญวิกฤตอสังหาริมทรัพย์และเงินทุนไหลออกอย่างหนักการยอมผ่อนปรนเล็กน้อยเช่นการลดการควบคุมแร่หายาก rare earth ที่เคยใช้เป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อแลกกับการที่สหรัฐชะลอการเก็บภาษีใหม่ก็เป็นเพียงการแลกหมัดหน้า ไม่ใช่การเปลี่ยนนโยบายระยะยาวจริงจังแบบนี้ทำให้ผู้ลงทุนต้องระวังกับดักข่าวดี Headline Trap ที่ตลาดมักตื่นเต้นก่อนแต่เมื่อรายละเอียดปรากฏหรือไม่มีเลย ก็กลับมาสู่ความผันผวนสูง และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่างครับ บางคนอาจโต้แย้งว่าการตกลงใดๆก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย เพราะมันแสดงถึงความพยายามในการแก้ไข แต่ดร.อมรเทพเห็นว่ามันอาจเป็นเพียงการหลอกลวงตัวเอง เพราะโครงสร้างเศรษฐกิจจีนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเช่นการเดินหน้าสู่ Dual Circulation ที่เน้นความพึ่งพาตนเองปัญหาอสังหาริมทรัพย์ยังคงเปราะบาง และการกระจายห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกยังคงหลีกเลี่ยงจีนอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ จุดพลิกเกม Game Changer ที่หลายคนหวังแต่มักจะเกิด การดีใจชั่วคราว Relief Rally ตามข่าว ตกลงกัน ได้ ก่อนที่ตลาดจะผันกลับสู่ความเป็นจริง สรุปแล้วดร.อมรเทพเน้นย้ำว่าดีล APEC สองพันยี่สิบห้า คือการหยุดพักเกมไม่ใช่การเปลี่ยนเกมโดยต่างจากเฟสแรกปี สองพันยี่สิบ ที่มีเงื่อนไขและโครงสร้างให้ติดตาม แม้จะไม่สำเร็จเต็มร้อย แต่ตอนนี้เราได้เพียง ความหวังชั่วคราว ที่ขับเคลื่อนด้วยเกมการเมืองเท่านั้นเขาจึงแนะนำให้จับตาความเสี่ยงไม่ใช่แค่ข่าวดี เพราะโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ความร่วมมือ เป็นเพียงกลยุทธ์ชั่วขณะแต่การแข่งขัน คือโครงสร้างหลักเราต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนให้พร้อม คิดดูสิครับคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าดีลนี้เป็นแค่เปลือกนอก หรืออาจมีใครมองว่าเป็นก้าวแรกที่ดีสำหรับการผ่อนคลายความตึงเครียด บางคนอาจคิดว่าสหรัฐและจีนควรแข่งขันอย่างเปิดเผยแทนที่จะหลอกลวงกันแบบนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเถอะอยากรู้ว่าคุณเห็นต่างกันยังไง